สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลนมแม่นะคะ ลูกเพจ Attitude Mom Thailand ค่ะ แล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้เรามาไลฟ์ให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ พี่กัลมีสาระความรู้ดีๆ มาฝากให้กับทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ พี่กัลร่วมกับ Attitude Mom ค่ะ นำสาระความรู้นะคะ เพื่อให้คุณแม่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้สำเร็จค่ะ แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ มาฝากให้กับคุณแม่ค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กัลนิดนึงค่ะ พี่กัลมาก่อนเวลานิดนึงนะคะ พอดี เอออยากจะคุยกับคุณแม่เยอะๆค่ะ แล้วเผื่อว่าใครมีปัญหาต้องการปรึกษานะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยค่ะ เดี๋ยวช่วงแรกขณะรอคนเข้า พี่กัลก็จะทยอยตอบคำถามไปก่อนค่ะ แต่ขอแค่ว่าเข้ามาแล้วกล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กัลนิดนึงค่ะ อ่าเวลาเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นไตนะคะ ควรทำยังไงดีคะ เออเป็นก้อนไตนะคะ เวลาที่เรา ถ้ามุดเราเป็นก้อนไตเนี่ยแสดงว่าเกิดปัญหาท่อน้ำนมอุดตันนะคะ จะเป็นก้อนบางส่วนของเต้าเจ็บนะคะ น้ำนมหดนะคะ วิธีการแก้นะคะเริ่มอ่าเริ่มจากการประคบร้อนก่อน เอาน้ำร้อนใส่ขวดเก็บน้ำนมนะคะ ประคบประคบนะคะ ให้ทั่วเต้าเลยก็ได้ นะระวังตรงบริเวณลานนมแล้วก็หัวนม เพราะว่าถ้าประคบตรงนี้มันเป็นผิวที่บางเดี๋ยวมันจะเบิร์นได้ล่าสุดเจอคุณแม่ค่ะ ทำน้ำร้อนหกเต้านมตัวเองค่ะ แล้วเป็นยังไงเบิร์นเป็นแผลเป็นแผลนะคะสองเต้าเลยเห็นแล้วสงสารเลยนะคะแล้วแบบผิวแม่ก็ดีด้วยแล้วพอมันก็เห็นชัดมากเลยค่ะ อันนี้นะคะอ่ะประคบแบบนี้ อ่ะประคบเสร็จแล้วก็ทำการกระตุ้นจี๊ด กระตุ้นจี๊ดนะคะยืด คลึงแล้วก็ยืดนะคะคลึงแล้วก็ยืดนะคะแล้วก็บีบนะคะบีบคือใช้ข้อแรกของนิ้วมือบีบน้ำนมใช้ข้อแรกของนิ้วมือนะคะทุกคนไม่ใช่ไม่ได้ใช้ทั้งนิ้วไม่ใช่ใช้ทั้งนิ้วรีดอย่างนี้ไม่ใช่นะคะบางคนมานี่ถลอกตรงนี้ตรงนี้เลยนะคะอย่างนี้นะคะดันบีบปล่อยดันบีบปล่อยดันเข้าหาตัวบีบปล่อยดันบีบปล่อยนะคะไปเรื่อยๆให้ทำหน้าก้อนก่อนสมมติว่าก้อนอยู่ตรงนี้ให้บีบตรงนี้ก่อนแล้วค่อยขยับมือขึ้น ท่อน้ำนมตันก้อนในเต้า แก้ได้ด้วยการ ระบายน้ำนมออกเท่านั้นนะคะ ต่อให้ไปทำอัลตราซาวด์ความร้อนต่อให้ไปนวดเต้านมแล้วไม่มีการบีบระบายน้ำนมออกหรือไม่ให้ลูกดูดเอาท่าคางวางตรงก้อนหรือไม่ปั๊มนมออกเลยมันก็จะไม่หายค่ะบางทีถ้าท่อน้ำนมตันเครื่องปั๊มไม่ออกก็ต้องบีบต่อนะคะก็ถึงจะหายนั่นเองค่ะสำหรับท่อน้ำนมอุดตันนะคะ สามขวบเจ็ดเดือนนะคะ ยังเลิกเต้าไม่ได้อยากได้วิธีเลิกเต้าไม่ทำร้ายจิตใจลูกหน่อยค่ะ เอ่อ เริ่มลดเริ่มเอ่อเริ่มลดรอบให้ลูกดูดก่อนนะคะ ไปเรื่อยๆ เริ่มจากมื้อกลางวันค่ะ สุดท้ายก็จะเหลือเรือเหลือมื้อดึกมื้อเดียว แล้วก็ตกลงกันว่าเราจะเลิกเมื่อไหร่ เอาที่เขาพร้อม ถ้าเราให้เต้าถึงประมาณสี่ขวบ เขาจะมีความทรงจำ ว่าเราเขาเคยดูดเต้านมแม่นะคะ ก็ cheer up ให้ถึง สี่ขวบค่ะ แล้วแต่ตอนนี้เราเริ่มค่อยๆลดรอบการดูด เต้านมไปก่อนนะคะ อ่า ปั๊มช่วงเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าน้ำนมเยอะมากได้ข้างละแปดออนอ๋อคุณแม่พี่พลอยคลอดแล้วใช่ไหมคะ หรือหรืออันนี้ประสบการณ์ท้องที่แล้วเพราะว่าเมื่อวานพี่กันไปคุณแม่ไม่ได้มายังคุยกันกับคุณแม่หนูลีเลยว่าสงสัยคุณแม่เนี่ยเอ่อ คลอดหรือเปล่านะคะคอนเกรสด้วยนะคะแม่ให้นมลูกกินเลซิตินได้ไหมกินได้ถ้าลูกไม่ได้แพ้พวกถั่ว นะคะถ้าลูกแพ้พวกถั่วต้องไปกินอีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ถั่วนะคะแต่ทีนี้ ถ้าคุณเป็นท่อน้ำนมตันคุณกินเลซิตินอย่างเดียวคุณแม่กินเลซิตินอย่างเดียวไม่หายนะทุกคนก็คือว่ามันไม่ใช่วิตามินที่ เป็น standard มาตรฐานว่าแม่ให้นมต้องกินไม่ใช่ แต่ถ้าแม่เป็นท่อน้ำนมตันบ่อยโอเคแม่จะซื้อมากินได้ไหมได้ ดีนะคะเพราะตัวเลซิตินมันลดการจับตัวของไขมัน มันก็จะลดเรื่องของการเกิดท่อน้ำนมตันในคุณแม่ที่เป็นบ่อยๆอ่ะได้ดีนะคะแต่ถ้าเป็นแล้วกินยังไง ก็จะไม่หายต้องเอาออกอยู่ดีนะคะ ให้น้ำนมจากเต้าไม่เท่ากันต่างกันเยอะมากมีวิธีปั๊มน้ำนมจากเต้าไม่เท่ากันมีวิธีแก้ไหมคะให้เพิ่มการระบายเอ่อข้างที่น้อยค่ะ อ่าแม่อาจจะทำพีพีข้างที่น้อยถ้าลูกดูดเต้าก็คือหลังจากลูกดูดข้างน้อยปุ๊บปั๊มต่อค่ะ นะคะช่วยได้ถ้า จะช่วยได้ดีไหมต้องบอกว่าถ้าแม่เพิ่งคลอดคลอดไม่นานไม่เกินสามเดือนเนี่ย ยังดีอยู่ไม่เกิน สามถึงสี่ เดือนยังยังพอมีโอกาสกลับมาเท่ากันแต่ถ้าเกิดเกินสี่เดือนไปแล้วต้องบอกว่าโอกาสกลับมาเท่ากันก็จะน้อยลงนะคะ ทำยังไงให้มีน้ำนมส่วนหลังเยอะๆคะพี่กัน หนึ่ง อ่ะนี่ก็แถมให้อีกเรื่องนึงนะคะ หนึ่งไม่ตกรอบปั๊บนะคะอ่า สองค่ะกินอาหารที่มีโปรตีนเยอะๆน้ำนมจะข้นค่ะ นะคะ สามค่ะกินอาหารที่มีไขมันดีเยอะๆนะคะทำสามข้อนี้นะคะอ้อแต่อย่าลืมต้องปั๊มเกี้ยงเต้าดูดเกี้ยงเต้าด้วยเราจะได้น้ำนม เยอะๆน้ำนมส่วนท้ายข้นๆเยอะๆนะคะถ้าแม่ชอบนมค้างเต้าตกรอบปั๊มบ่อยๆสังเกตดูสินมจะใสนะคะ คุณแม่บอกว่าปั๊มนมโหมดกระตุ้นออกดีมากใช่ สวัสดีคุณแม่ทัศวรรณนะคะ เออ ใช้ได้แต่โหมดกระตุ้นพอเปลี่ยนโหมดอื่นแล้วนมไม่ออกเลยนะคะอ่ะสะดวกโหมดไหนก็ได้ค่ะ น้องอยู่ตู้อบได้แต่ปั๊มนมไปส่งไม่ได้เข้าเต้า ตอนนี้ปั๊มได้ครั้งละสองออนอยากได้ปั๊มอยากได้น้ำนมเพิ่มทำ พี พี นะคะ ตามที่พี่กันบอกได้เลยคุณแม่นะคะทำ พี พี ตามที่พี่กันบอกนะคะ คุณแม่มณิชยาบอกว่าเดือนหน้าจะคลอดแล้วอยากเพิ่มน้ำนมค่ะพี่กันนะคะ อ่าถ้าช่วงนี้ใกล้คลอดแล้วคุณแม่สามารถกินพวกอาหารที่สามารถกระตุ้นน้ำนมอะค่ะ เช่นพวกหัวปีขิงอินทผลัม น้ำหัวปีกินได้นะคะ แต่ห้ามกินพวกแคปซูลนะคะ เออกินเออตัวนี้ไงของ Attitude Mom เขามีนะคะอ๋อไม่มีไม่ได้เขียนตรงนี้นะคะ Pantry Drink นะคะวันก่อนพี่กันกินไปนะคะของ Attitude Mom ก็มีนะคะ ตัวช่วยเพิ่มน้ำนมเป็นเครื่องดื่มอย่างเงี้ยกินได้นะคะ แต่ไม่ให้กินแบบแคปซูลเสริมนู่นเสริมนี่ใส่ลูกซัดอะไรเงี้ยไม่ให้กินนะคะ บ้านนี้ปั๊มนมสต็อกไว้ค่ะนะคะ ปั๊มนมจนหัวนมแตกแล้วค่ะ ปรับโหมดแบบไหนคะกระตุ้นเท่าไหร่ดูดเท่าไหร่นะคะ ถ้าแตกแล้วเจ็บหยุดไม่ต้องต้องเบาแรงลงมาหรือหยุดปั๊มเพราะไม่เช่นนั้นไม่มีไม่ออก ไม่ออกนะคะอ่านะคะ เพราะว่าอืมเดี๋ยวนะ ขออนุญาตแนะนำนิดนึงแล้วกันนะคะ แม่อันนี้มันมีตัวนี้นะคะ ของพี่กันทัก inbox เลยช่วยได้นะคะ ต้องให้หายก่อนนะ การที่เป็นแผลที่หัวนมมันทำให้เกิดเต้านมอักเสบนะคะ จะเป็นเต้านมอักเสบแล้วก็เถิดเป็นฝีในเต้า เพราะว่าเชื้อโรคมันเข้าช่องทางแผล แม่ต้องรีบให้แผลหายมันสำคัญมากเลย ถ้าแม่ ยังดึงดันที่จะปั๊มแรงหรือว่าปั๊มต่อไปโดยที่ไม่รักษาแผลที่หัวนมเนี่ยมันมันจะยิ่งแย่กับคุณแม่นะคะ แล้วก็คือคุณแม่ถ้าให้ดีเลยคือหยุดปั๊มและบีบมือก่อนนะคะ ถ้าเครื่องปั๊มนมมันมีปัญหาจริงๆอ่ะใช้เลเวลหนึ่งแล้วยังเจ็บเนี่ยก็ต้องแนะนำว่าต้องเปลี่ยนเครื่องปั๊มนะคะ เออต้องเลือกใช้เครื่องปั๊มที่เบานะคะ ดูดเกลี้ยงเต้าแต่ไม่รู้สึกเจ็บนะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์และที่สำคัญขอบคุณ Attitude Mom ค่ะ วันนี้พี่กันและก็ทีมงานนะคะ ขอบคุณคุณแม่ คุณพ่อที่มาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กับพวกเรานะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ